ว่างี้
อ่า
อ๋อ ก็อยู่ใต้แฟนเขาอยู่ใต้ไม่รู้จักด้วย
หลวงพ่อหมอแหวนมาที่นี่กี่ปีได้แล้วครับ
ไม่ได้มากี่ปีครับไปไปมามาก็แบบว่าเขามาเนี่ยเขามีธุระเอาคนมาอาบน้ำมนต์เขาก็พามาบอกหลวงพ่อ
อ่าฮะ
เดี๋ยวหนูจะพาคนมาอาบน้ำมนต์นะ
ที่ที่เริ่มเอาคนมาอาบน้ำมนต์เนี่ยเริ่มมานานหรือยังทำมากี่ปี
ไม่ไม่นานเราเพิ่มเข้ามาเนี่ยประมาณสักสามสี่คน
มาเมื่อไหร่ครับครั้งแรกอะครับ
ครั้งแรกก็เมื่อเดือนที่แล้วนี่แหละก่อนก่อนนั่นแหละเอาโยมคนนี้มา
แล้วทำไมครั้งแรกก็ถึงพามาเนี่ย
เอาเขาเขารู้ไงว่าหลวงพ่ออาบน้ำมนต์เนี่ยไง
อืม อันนี้หลวงพ่อ
ว่าอาบน้ำมนต์มานะเป็นไม่รู้กี่ปีแล้วเนี่ยอาบประจำ
หลวงพ่อรู้จักหมอแหวนส่วนตัวมาก่อนไหมฮะ
ไม่รู้จักส่วนตัวไม่รู้จัก
ไม่รู้จัก
หนูมาครั้งที่เท่าไหร่
เนี่ยมาแอบอ้างหาว่าเป็นหลานเป็นอะไรหลวงพ่อบวชจังกะ เป็นเด็กอ่ะ ไม่มีลูกไม่มีเมีย ไม่เป็นความจริงเลย
เวลาเขามาเขาทำบุญกับหลวงพ่อเยอะไหมครับถวาย
ก็ไม่ได้ทำอะไรไม่เคยใส่ร้อยหนึ่งมั่ง
อืม
แค่นั้นนะใส่ค่าน้ำค่าไฟ
ก็แค่นั้นต่อให้เขาพาใครมาเขาก็ใส่
ก็เล็กนั่นแหละขนาดนั้นไม่เคยมาทำบุญเออสี่สาห้าพันหรือว่าพันสองพันนี่ไม่มี
ใส่แค่นั้นร้อยสองร้อย ไม่เคยเลย
ไม่เคยเลย
อันนี้หลวงพ่อก็เป็นคนอาบน้ำมนต์ให้ทาง อ่าคนที่มารับการรักษาเองใช่ไหมครับ
เขาจะมารักษาอะไรเขาเป็นอะไรมาไม่รู้
ไม่รู้
คือเนี่ยวันนี้ก็อาบไปตั้งสี่ห้าคนไม่สบายใจขั้นเนื้อขั้นตัวปวดนู่นปวดนี่เขาก็มาให้อาบ
หลวงพ่อก็อาบเองเลย
อย่างอย่างตอนของน้องเขาเนี่ยหมอแหวนพามาแล้วบอกหลวงพ่อว่าไงฮะให้อาบน้ำมนต์ให้น้อง
ให้อาบน้ำมนต์
เขาเขาบอกกับหลวงพ่อว่าไง
หลวงพ่อเป็นคนอาบให้ได้ไหม
ไม่ได้บอก
ถึงให้อาบ ก็บอกแค่ว่าอยากให้อาบน้ำมนต์
ใช่เขาพามาอาบน้ำมนต์เฉย
หลวงหลวงพ่อถามนิดนึงเขาเขาบอกกับหลวงพ่อไหมครับว่าเด็กผู้หญิงเนี่ยโดนคุณไสยอ้วกเป็นเส้นผมเขาได้พูดไหม
ๆอ๋อไม่ได้พูด
คือเขาพามาให้หลวงพ่ออาบน้ำมนต์อย่างเดียว
ใช่ ที่ที่ที่หลวงพ่อเนี่ยไม่ได้บอกพูดอะไรเลย
แล้วเขา แล้วแล้วเขาเคยได้พูดชื่อเอ่อหมอปลาให้พามาทนายไพศาลอะไรไหม
นะไม่เคยไม่รู้เรื่องอันนี้ไม่รู้เรื่องด้วยเขาคุยกันยังไงก็ไม่รู้ทางนู้น
ครับ
ที่เขาพากันมาเขาคุยกับไอ้ ยิมอ่ะ
แล้วหลวงพ่อครับ และที่เขาบอกว่าตอนเนี้ยน้องผู้เสียหายเนี่ยทำให้วัดเสียชื่อเสียงเนี่ย และมีการไปเรียกให้น้องเนี่ยเอาเงินจ่ายเขาเนี่ยหลวงพ่อรู้ไหม
ไม่รู้ไม่รู้อันนี้ก็คุยกันตั้งไม่รู้เรื่องเลย
อืม
อันนี้ไม่รู้เรื่องอะ
แต่หลวงแต่หลวงพ่อก็ยืนยันว่าหลวงพ่อไม่เคยพูดว่าวัดฉันเสียชื่อเสียงไม่เคยพูด
ไม่เคย อ่า นี่เขาไปอ้างกันเนี่ยก็มารู้จากไอ้หนูที่ว่ามา อันเนี้ยอาบน้ำมนต์นี่แหละ
ครับ
เออก็รู้จากเขาเนี่ยแหละ
หลวงพ่อจ๋าแล้วที่มาปฏิบัติธรรมสามวันนี้คือเป็นการทำอะไรเหรอครับ
อ๋อก็นอนสวดมนต์นั่นไง
อ๋อ
นอนตรงโน้นแล้วก็สวดมนต์เนี่ย
คนที่มาเป็นคนของหมอแหวนหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่เขาพามา
อ่าเป็นเหมือนเซต
เขาบอกเขาอ้างนะอ้างว่าเป็นน้าเป็นอะไรเป็นหลานเขาด้วย
อ่าเคยพามาอย่างนี้กี่ครั้งแล้วอะครับ
ไม่มีไม่มีครั้งนี้ครั้งเดียว
อ๋อกี่คนครับตอนนั้นหลวงพ่อ
ฮะ
กี่คนครับที่พามาเนี่ย
พามากี่คนนะ
ก็พามาคนเดียวนี่แหละคนเนี้ย
ไม่ไม่ใช่ที่ปฏิบัติธรรมนะที่มานอนค้างวัดอ่ะ
อ๋อไม่มี
ของน้องไปนอนค้างไหม
นอน
ก็
มีหนูคนแรก
คนคนแรกคนเดียว
เออ
อ๋อซึ่งก่อนหน้านี้ที่วัดหลวงพ่อ
ไม่มีไม่เคยมี
ไม่มีเลย
นะ
แล้วตอนนั้นเขาก็บอกว่าไงจะให้ปฏิบัติ
ไม่เขาหมายถึงว่าที่มานอนแต่ก่อนไม่มีมีหนูคนเดียว
เขาไม่ได้ขอเราหลวงพ่อเนี่ยมันคนบอกว่าสงสารเขาวิ่งไปวิ่งมา
แล้วหนูมากับใครกี่คนหมายถึงในกลุ่มหนูมีคนอื่นที่เหมือนโดนของด้วยไหม
ไม่
คนที่พามารักษา
แล้วตอนนั้นมากี่คน
คนนี้คนเดียวใช่ไหมฮะ
ใช่
ตอนนั้น
คนนี้คนเดียวเลย
มีหนูคนเดียว
ไม่เคยพาใครมา
ไม่มี
มากับหมอแหวนสองคนเนาะ
อาบน้ำมนต์
อ๋อมากับแม่
นี่เขามาอาบน้ำมนต์ครั้งแรกเขาก็กลับ
หนู
อ่า
เขาก็เดินปกติไม่มีอะไรเส้นผมเส้นผมเนี่ย
หนูด้วย
พ่อ
ที่พี่ถามหมายถึงว่าหมอแหวนนะนอกจากเรื่องเคสหนูเขาพาคนอื่นมาด้วยไหม
อ๋อต้องถามอาจารย์
ไม่ใช่รอบหนูอะ
คนนี้เป็นใคร
ที่หนู
รอบหนูไม่มีหนูคนเดียว
ที่หนูบอกว่าที่บ้านครูแล้วหนูของขึ้นแล้วคนเสื้อแดงมาทำให้หนูว่า
อ๋อคนเสื้อแดงเป็นคนที่อยู่ในงานแล้วเหมือนเขามาช่วยเฉย
พากันมาคนเดียวนะ
ค่ะ
ครั้งเดียวคนเดียวไม่เคยพาใครมาก่อน
ไม่รู้จัก
อ่ะก่อนหน้านั้นไม่ทราบแต่เคสหนูมีหนูคนเดียว
เขาบอกว่าผู้หญิงคนนี้อ้างว่าเป็นลูกศิษย์
วันที่
พ่ออันนี้รู้จักไหม
สาม
คนนี้เหรอ
ธันวาอ๋อก็คือวันเดียวกับที่ไปดูหมอ
ไม่รู้จัก
ไปดูหมอที่สามสิบแล้วก็พามา
ไม่รู้หรอก
ไม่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 
เคยเห็นด้วย
เขามาทำพิธีที่นี่นะ
ตอนนั้นมั่งจะรู้สึกว่าจะเป็นงานไหว้ครูอะ
เนี่ยเด็กคนนี้แหละเป็นของยิมหนูมาทำหนูหนูหนูมานี่หน่อย เออ
อันนี้วันที่มาทำโรงทานแล้วก็หนูก็ร้องไห้
ที่นี่ป่ะ
ใช่ค่ะ
นู่นลงทานนู่น
ตรงโน้นใช่ไหม
ครับสร้างโบสถ์ตรงนู้นเลย
แล้วผู้หญิงคนนี้เขาอ้างตนว่าเป็นใคร
ไม่ไม่ได้อ้างค่ะ อันนี้เขาเป็นลูกศิษย์หลวงตาค่ะก็มาช่วย
เขามาช่วยในงาน
แล้วพวกงานมาจัดงานกับคนนู้นก็มาคนนี้ก็มาเนี่ยแหละ
มาช่วยงานหลวงพ่อท่านเนี่ย
คนนี้ไม่เกี่ยวแต่เขาไม่ได้เรียกรับเงินอะไรเรา
ไม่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 คนนี้เขามาช่วยเขากลับคนนี้
หนูไม่ได้กรีดร้องหนูร้องไห้ใช่
ที่ร้องเพราะว่ายังเครียดใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
ทุกตอนนี้ยังไม่ได้เข้ามาหาหลวงพ่อเลยครับทุกตอนนี้ครับยังไม่รู้จักเลยว่าว่าน้องคนนี้เป็นหรือว่าคนคนนี้ช่วยยังไงยังไม่รู้จัก
แล้วคนที่วันนั้นเขามานี่ในงานอะไร
มา
งานไหว้ครู
ไหว้ครูครับเขามาช่วยงานปกติ
เป็นเป็นพวกร่างทรงเหรอ
ใช่
ก็น่าจะอย่างนั้นประมาณนั้นนะครับ
ประมาณนั้นนะ
หลวงพ่อหมอแหวนโทรหาหลวงพ่อล่าสุดเมื่อไหร่คะ
จำไม่ได้แล้วอ่ะ
แสดงว่านานแล้ว
ก็ตั้งแต่รู้ว่านักข่าวมาเขาก็ออกไปเลย
เด็กอยู่
วันที่แปดที่เก้าวันที่เก้าประมาณนี้
เขากลับเขากลับไปเหรอ
อันนี้หมอแหวน
อ๋อเขากลับก็วันที่เก้ามั้ง
ประมาณ
เก้าใช่ป่ะ
ครั้งล่าสุด
ที่เขาจะพาน้องคนนี้มาเขาไม่มาก่อนไหมมาหาหลวงพ่อมา
อ่าฮะไม่เคย
เนี่ยหลวงพ่อ
แล้วคนนี้รู้จัก
เนี่ยเขาหมอแหวน ที่มาเนี่ยผมก็อยู่หลวงพ่อตลอดครับอยู่วันนี้แหละมาแอบอ้างหลวงพ่อมั่วซั่วคือ
เนี่ยคือเขาขอมาปฏิบัติธรรมที่วัดมามาอยู่ที่
ไม่ได้ขอเลยครับ
ไม่ได้ขอด้วย
ไม่ได้ขอไม่ไม่ได้ขอ
เนี่ยหลวงพ่อบอกอ่านอนวัดเนี่ยมันต้องไปต้องมา
ครับเพราะว่าไปมาไกล
เออนุ่งขาวห่มขาวแล้วก็พอ มันจะมีความรู้สึกอะไรเกิดขึ้นมาก็ให้กลับ พระไหว้พระ นอนอยู่ตรงนั้นน่ะ แล้วเขาก็ใส่ชุดขาวนุ่งขาวห่มมา มาอยู่กันด้วยกัน แล้วเขาก็ติดตามอยู่ตลอดอ่ะ
แล้วหลวงพ่อสงสัยไหมทำไมเขาต้องนุ่งขาวห่มขาวแล้วมา มาปฏิบัติธรรมที่
ใครอ่ะ
เนี่ย
หลวงพ่อเนี่ยเป็นคนบอก
บอกให้นุ่งขาวห่มขาว
อ่านุ่งขาวห่มขาวเนี่ยไปอันนี้
เพื่อความสบายใจ
ศีลเออสวดมนต์บ้างอะไรบ้างเพื่อความสบายใจเขา
แต่ว่าไอ้พวกเป็นเส้นผมผมอยากรู้เหมือนกันว่าใครเป็นพูดเขาคนพูดหรือเปล่าผมนี่ผมผมก็หลวงพ่อเสียหายไง
ธวัชชัยพูดกับพี่ว่าน้องโดนไสยศาสตร์ร่วมเส้นผม และไอ้น้าที่อ้างก็เลยคนนั้นก็ต่อสายคุยกับหลวงพ่อหลวงพ่อเลยแอบอ้างเขาไปอ้างเป็นหลานหลวงพ่อ
อ่า
ไอ้แม่แหวนอะไรเนี่ยอ้างเป็นหลานหลวงพ่อ
ใช่
ใช่ครับใช่เพราะน้องเขาพูดให้หลวงพ่อ
เนี่ยไอ้ที่เขาอ้างเนี่ยหลวงพ่อก็รู้มาจากหนูนี่แหละไปเล่าให้หนูฟัง
หลวงพ่อเนี่ยหลวงพ่อเดี๋ยวเขาต้องดูอยู่เนี่ยหลวงพ่ออยากจะบอกอะไรกับคนชื่อแหวนไหม เนี่ยหลวงพ่อมองหน้ากล้องเลยหลวงพ่ออยากจะฝากบอกอะไรกับคนชื่อแหวนไหม
บอกมารับความจริงหลวงพ่อ
เออก็บอกให้ออกมารับความจริงก็หมดเรื่อง
ครับ
แค่นี้ก็จบ
ความบริสุทธิ์ใจอ่ะ
เอาแล้วทีนี้เขาอ้างชื่อหลวงพ่อเนี่ยว่าเขาเป็นหลานหลวงพ่อหลวงพ่อจะดำเนินคดีกับเขาไหม
หลวงพ่อไม่เอาเรื่องเขาหรอกให้เขาออกมาทาง หนูจัดการไปแล้วกัน
เขาออกมาแสดงความบริสุทธิ์ใจแล้ว
มีพวกกลุ่มมิจฉาชีพมาหากินทำให้วัดเราเสียหายก็อยากฝากบอกอะไรกับกลุ่มพวกนี้
อ่า เพราะต่อไปก็เดี๋ยวถ้าทิ้งไว้อย่างนี้เดี๋ยวคนอื่นก็จะไปหาเกมคนอื่นอีก ไปเป็นมิจฉาชีพจากคนนู้นไปคนนี้ไปเรื่อยๆไปเนี่ย
แต่พิธีที่หลวงพ่อทำเนี่ยก็คืออาบน้ำมนต์
เนี่ย
อาบน้ำมนต์อย่างเดียวครับอาบน้ำมนต์อย่างเดียว
ไม่มีไม่ใช่ขับคุณสายหลวงพ่อไม่เก่งถึงขนาดนั้นหรอก
ไม่มีการทำพิธีที่อวดอุตริอะไร
ไม่มีครับไม่มีเลยครับไม่มีผมรับประกันให้เลย
เนี่ยเนี่ยถามชาวบ้านแถวนี้ดูได้
พยานไหมน้อง
ไม่ได้สัก
พยานผมอาบน้ำมนต์ประจำทุกปีครับ เนี่ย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  ไม่มีอะไรมากเลย
ไม่ไม่
อาบน้ำมนต์อย่างเดียว
นอกจากว่าสั่งที่อื่นมาแล้วก็มาให้หลวงพ่อพรมน้ำมนต์ให้อะไรให้อย่างเงี้ยมี
เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับเนี่ยอาบน้ำมนต์น่ะ
แต่ก็ไม่ได้บังคับเรียกเงินเรียกทอง
เออไม่เคย
ร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับ อาบน้ำมนต์ร้อยเก้าสิบเก้าบาท
เอาท่านเอาไปสร้างวัดสร้างนู่นนะครับ
ใช่แล้ว
ต่างทำบุญด้วยกันนั่นแหละท่าน
ไม่ใช่ว่าเรียกร้องโอ้พันห้าร้อยหกร้อยไม่เคยมี ร้อยเก้าสิบเก้าบาทใส่
ร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับไข่นี่เลย ไม่มีอะไรครับ
ไม่หลวงพ่อเหมือนเขาอะจับแพะชนแกะพยายามสร้าง story ให้เกิดความน่าเชื่อถือ แล้ว อ้างหลวงพ่ออ้างทนายอ้างหมอปลาเพื่อให้คนเกิดความน่าเชื่อถือน่าเลื่อมใสแล้วก็เสียเงินเสียทอง
เรื่องนี้หลวงพ่อไม่รู้เลยว่าอ้างทนงทนายอ้างอะไรจะอะไรไม่รู้ว่านู่นรู้จากอันนี้ น้องไอ้หนูเนี่ย
หนูปรึกษาหลวงพ่อ ใช่
แล้ววันนั้นขอโทษแล้ววันนั้นที่สื่อต้องมาขอสัมภาษณ์แล้วทำไมอยู่เฉยๆแล้วไม่ให้สัมภาษณ์อ่ะ
ก็ไม่อยากเป็นข่าว ก็ไม่อยากเป็นข่าวเขาเขาอ่ะเป็นแม่หมอเขาเป็นคนบอกว่าเนี่ยใช่ไม่ไม่ต้องสัมภาษณ์ไม่ต้องไปสัมภาษณ์
ไม่ต้องบอกใครไม่ต้องบอกให้ใครรู้
มันเป็นเรื่อง
ด้วย
มันเป็นเรื่องปกติครับ มันเป็นเรื่องปกติอาบน้ำมนต์เนี่ยเป็นเรื่อง
ไม่ไม่เกี่ยวเรื่องอาบน้ำมนต์พี่อันนี้ไม่เกี่ยวเรื่องอาบน้ำมนต์แล้ว
เอามันจบไปแล้ว
มันจบไปแล้วพี่อันนี้เราไม่ได้ใส่ร้ายหลวงพ่อเราเรามาให้หลวงพ่อพูดถึงผู้หญิงคนนี้ ที่อย่าเข้าใจผิดเข้าใจยัง
ครับ
ลง
นี่ทำหลวงพ่อดูดิวันนั้นที่มันบอกนักข่าวมาที่วัดวันแรกที่ไม่ใช่นักข่าวธรรมดาหลวงพ่อ
พ่อไม่รู้จักนะ
ใช่เขาไม่รู้จักหรอก
ว่านักข่าวอะไรมาไม่รู้จัก
วันที่ทำพิธีมีนักข่าวมากี่คนครับหลวงพ่อ
บางทีล่ะ
เอ่อที่รดน้ำมนต์ให้น้อง
ไม่มีสักคนเลยครับ
ไม่ใช่วันนั้น
อันนั้นที่เขาส่งให้เห็นนะเป็นคลิปย้อนหลังนั้นเลยครับที่เขาพาคนมาอาบน้ำมนต์น้ำมนต์เขาจะ
วันนั้นเนี่ยที่อะไรนะอะไร อะไรเอ่อ ที่เขามาอะไรเนี่ยที่ว่าให้สัมภาษณ์อะ
อ๋อวันแรกที่มาเลยก็มีเอาก็คอยกับอมรินทร์ที่เขานี่ครับผม
เนี่ยเนี่ย
มาก็ชี้แจงแต่วันนั้นเลยคือไม่รู้จักกันแล้วเขาก็หนีจากวัดตั้งแต่วันนั้นไปเลย
อ๋อนี่จากวัด
คนคนคนผู้หญิงคนนั้นนะ
ใช่ที่ชื่อแม่แม่หมอแม่หมอเขาเรียกผมก็ไม่รู้เลยผมก็
อ๋อเขาหนีออกจากวัดนั้นเลย
ไปเลยครับ
ไปเลยเย็นนั้นไปเลย
คือพอรู้ว่านักข่าวมา
ใช่ครับพอรู้ว่านักข่าวมาปุ๊บที่แรกเขาไม่หนีนะพอน้องนี่เขาร้องไห้กันเลยทั้งแม่ทั้งลูกเขาก็เลยมาเล่าผมฟังนะคือหนู
คือมันเป็นไปได้หลวงพ่อ เขาอ้างว่าเขาอ้างบอกกับน้องคนนี้ว่าเนี่ยน้องพอมาเป็นอย่างนี้ทำให้วัดเสียชื่อเสียง ทีเนี้ยเขาอ่ะก็จะแก้ข่าวให้โดยเขาเนี่ยโอนเงินให้กับทนายไพศาลกับหมอปลาเนี่ยสามแสนบาทซึ่งเงินนี้โอนไปแล้วทีเนี้ยเด็กคนนี้ก็ต้องรับผิดชอบในการโอนเงินก้อนเนี้ยคืนกับแม่หมอที่เขาอ้างแบบนี้
อ่าเนี่ยก็รู้จากน้องสาวเนี่ย เขาไม่รู้เรื่องอะไรเลยเนี่ยเขายังไงกันยังไม่รู้เลย
เขาเริ่มเข้ามาวัดนี่กี่ปีแล้วพ่อแม่แม่หมอ
โอ้ยไม่ได้เข้ามาที่ปีหรอก เป็นสี่ห้าห้าปีบางทีก็มาได้ที
แต่ใช้พระร่วมด้วย เป็นเป็นเครื่องมือเขาอะ ถ้าใครไม่รู้ทางเขา
ไม่รู้จักด้วยมัน
ไม่ เวลาเขามาพาใครมานะ
ถ้าไม่ไปเล่าให้หนูฟังเนี่ยหนูจะมาเล่าให้หลวงพ่อฟังได้ไงว่าอ้าวตัวเป็นอาเป็นอะไร
แสดงว่าก่อนหน้านี้เขาต้องหลอกคนแบบหนูอะ
ใช่ครับ
มาหลายคนแล้ว
น่าจะประมาณนั้น
ก็อยากจะฝากนะครับว่าถ้าใครเจออีแม่หมอแหวนเนี่ยชื่อแหวนใช่ไหม อีดอกเนี่ยหลอกนะ โทรศัพท์ inbox ไปที่เพจหมอปลาเลยนะหรือนักข่าวหรือทนายไพศาลเลยทนายแป๊ะด้วยเราจัดการให้อีดอกเนี่ยเอามิจฉาชีพพวกนี้เอาไว้ไม่ได้หรอกเพราะหลอกไปกระทั่งเอาอ้างพระอ้างทนายอ้างหมอปลาซึ่งไม่มีเรื่องราวแบบนี้อยู่แล้วส่วนไอ้คุณชื่อธวัชชัยนะ จากข้อมูลแล้วอ่ะ ผมตั้งข้อสงสัยนะ คุณไม่พูดความจริงหรอก เพราะเขายืนยันว่าคุณวิดีโอคอลกันน่ะ
คนมา
และอีแม่หมอเนี่ยมันก็ยังมาบอกผมว่าแฟนเขาเป็นคนใต้ซึ่งคุณธวัชชัยเป็นคนใต้ แล้วคุณจะมาแก้ตัวยังไงอ่ะก็เตรียมรับหมายศาลก็เลยแล้วกัน ไอ้คุณแม่
ใช่ครับใช่ครับ
แต่มันไม่เกี่ยวกับหลวงพ่อ
ครับไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เรื่องเนี้ยไอ้คุณธวัชชัยกับอีแม่แหววนี่แหละตัวดี
เจ้าแม่เจ้าแม่
เจ้าแม่หาเหวไอ้เนี่ย
ครับครับ
สองตัวนี่แหละแต่ไม่รู้มันมีนกต่ออีกหรือเปล่า
ใช่แล้วถ้ามันทำอย่างเงี้ยนะมันจะไปทำให้วัดอื่นเสื่อมเสีย
ใช่
และตัวหลวงพ่อเสื่อมเสียอีก
นี่ก็คือคุณก็ไปอ้างกับทางโน้นไง
ก็ฝากฝากนะว่า
อ้างทางโน้นจะเอาตังค์เขา
ไอ้เนี่ยเป็นกลุ่มมิจฉาชีพนะถ้าถ้าเกิดเหตุการณ์เนี้ยก็ให้ร้องมาที่เพจหมอปลาเพจทนายไพศาลทนายพิพัฒน์ช่วยด้วยเพจโจรกระบองได้หมดนะ เอ่อร้องเข้ามาเลยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูว่ามันจะไปทำให้วัดหลายๆที่เสื่อมเสีย
ใช่
ตัวหลวงพ่อเจ้าอาวาสก็เสื่อมเสียไปด้วยนะแต่วันนี้มาพิสูจน์แล้วหลวงพ่อไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ ไม่มีนะ
คือหลวงพ่อไม่มีส่วนเกี่ยวข้องหรอกแต่ไอ้ธวัชชัยเนี่ยที่คุณอ้างว่าคุณไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอ่ะ ก็ไอ้แม่หมอมันก็อ้างว่าคุณเป็นแฟนเขาแล้วคุณก็อะไรเปิดกล้องอ่ะ
วิดีโอคอล
วิดีโอคอลเนี่ย ก็ฝากถึงเมียธวัชชัยด้วยคุณอย่าปล่อยให้ผัวคุณนะมาคุณมาพิมือพฤติกรรมแบบนี้ นะฝากด้วยบ้านแตกสลายขาดสาธุ
สาธุ
สู้ๆ